พาชาวเน็ตชวนสงสัยเลยครับ เมื่อไฮโซแชมป์จิรัฏฐ์นะโพสต์ข้อความยาวเหยียด ใน ไอ จี Story นะก็หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะมีการพาดพิงถึงใคร โดยข้อความก็บอกประมาณว่า คุณป่าวประกาศว่าผมมีมือที่สาม แต่คุณออกไปสังสรรค์กันตามโรงแรม หรือบาร์แถวเอกมัยไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องไปกับใคร นะถึงบ้านเช้าเมามาแบบนี้ตลอดช่วงโควิดด้วย แบบนี้ชายคนไหนจะรับได้บ้างครับ เพียงแค่ผมไม่ใช่คนในวงการแบบคุณไงครับ ผมว่าผมเงียบมานานพอแล้วนะครับ สามัญสำนึกสะกดเป็นไหม โควิดจะปราบกันหมดได้ยังไง สถานบันเทิงย่านเอกมัยแห่งหนึ่งลักลอบเปิดบริการแบบ private party กันอย่างสนุกสนาน ไร้ความรับผิดชอบต่อสังคมนะสงสารประชาชนที่เขาต้องมาเดือดร้อนกับภัยโควิด
ส่วนคุณเนี่ยเป็นคนของประชาชนควรทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดี แต่ดันไปร่วมและสนับสนุนสิ่งเหล่านี้ ไม่ควรทำตัวแบบนี้นะครับ อย่าเห็นแก่ตัวเลยรับผิดชอบต่อสังคมบ้างนะครับ นอกจากนี้ครับเจ้าตัวยังคงได้โพสต์นะข้อความพร้อมติดแฮชแท็กครับว่าทุกคนไม่ได้รับโอกาสที่ดีเหมือนคุณ ให้คนเขากลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม และทำมาหากินกันบ้าง ผมอยากกลับมาทำงานและใช้ชีวิตปกติเหมือนทุกๆคนแล้วครับ งานนี้ก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวหมายถึงใครต้องรอติดตามดูครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ